อรุณสวัสดิ์ครับ เช้าเช้าพาคุณผู้ชมมาเก็บเงินครับ เก็บเงินจริงๆนะเนี่ย อ่ะ เดินตามมาครับมาเก็บเงินนะ <laughs> เงินร้องอย่างนี้ครับ สักครู่นะครับ โอ้พร้อมที่จะออกแล้วฮะ อ่ามา อยากออกมากกว่า โอ้เนี่ย อ่ะมาเก็บเงินกันครับ อ่ะเดี๋ยวเตรียมถังก่อน เนี่ยฮะมีเงินให้เก็บไหมครับเนี่ย นี่ไงครับ หนึ่ง อ่ะมาวางไว้ก่อน นี่ไหมฮะสี่สองสามสี่ สี่ไหมเอาวางเรียงก่อนนะ สี่เนาะ มีไหมฮะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยดีนะ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเก็บต่อครับ มีไหมฮะอุ้ยอุ้ยเกือบเหยียบเหยียบแล้วฮะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ นี่ฮะอีกครับ แล้วก็นู่นนะครับ เดี๋ยวค่อยไปไล่ดูว่ากี่ฟอง อ่ะไปต่อครับ มีอีกไหม ฝั่งนี้จุดเดิม นี่ครับ นี่ คือการเก็บเงินของเรานะครับทุกๆเช้า นี่นะครับผลผลิต ที่ ทำมาสองเดือนนะครับก็เริ่มจะเห็นผลแล้วนะครับตอนนี้ต้องขออภัยสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่ ทักเข้ามา แต่ว่ามันผลิตได้ <laughs> วันละแผงครึ่งๆเองนะครับอาจจะพยายามพัฒนาต่อไปครับให้ได้วันละสิบแผงนะฮะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามครับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับ